เรายังอยู่ที่กรมประมงสมุทรสาครนะครับ ตัวนี้เป็น dBx นะครับ ตัวรุ่นของมันก็คือ DriveRack PA 2 นะครับ ตัวนี้เราไว้สำหรับปล่อยสัญญาณไปที่ลำโพงนะครับ เราเอาสัญญาณจากมิกเซอร์เนี่ย ตรงนี้มิกเซอร์เนี่ย output mixer เนี่ยวิ่งมาเนี่ย มาผ่านพวก preamp มาผ่านพวก equalizer นะครับ display ไอตัว DSP ที่อยู่ข้างในนะครับแล้วออกไปที่ลำโพง 2 ชุดนะครับ ไปที่ power amp ตรงนี้เพื่อไปได้ลำโพงนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ใช้งานเพียงแค่ว่า เราใช้แค่ 2 ชุดนี้ชุด low กับชุด high นะครับแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันไม่ใช่แค่ low กับ high มันเป็นชุดที่เหมาะปรับค่าที่เหมาะสมกับลำโพงของกรมประมงนะครับ เราถ้าเกิดกรณีที่ว่าถ้าไม่ปล่อยเสียงเนี่ย ตัวนี้ก็จะขึ้นแดงหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการปล่อยเสียงคู่หน้าก็คือตัวนี้นะครับ ปล่อยเสียงคู่หลังตัวนี้นะครับ ตัวกลางเราไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากไดอะแกรมเนี่ย เรา config ไว้อย่างนี้ ตรงกลางไม่ได้ใช้ อันนี้คือคู่หน้าคู่หลังเท่านั้นเองนะครับ ตัว dBx DriveRack PA ก็จบแค่นี้ครับ